นี่เป็นเรื่องที่หลายคนไม่เซอร์ไพรส์เพราะว่ากันว่าคนอย่าง คอนเต้และออเรลิโอ เดลอเรนติสประธานสโมสรดังจากแดนใต้ของอิตาลีเป็นคนประเภทที่อยู่ใกล้กันไม่ได้ต่างคนต่างหัวแข็งปากร้าย และมีอีโก้สูงซึ่งเป็นบุคลิกที่ทำงานโดยยาก แม้สิ่งที่หลายคนคาดคิดไว้จะเกิดขึ้นจริง ทั้งสองฝ่ายต่างไม่ลงรอยกัน แต่ประเด็นคือพวกเขาประคับประคองความสัมพันธ์นี้ร่วมกันและพาทีมไปถึงแชมป์ลีกได้อย่างไร อันที่จริงแล้วสิ่งที่หลายคนแปลกใจมากกว่าการที่ออเรลิโอ เดลอเรนติสเตรียมจะปลด อันโตนิโอ คอนเต้ออกจากตำแหน่งกุนซือหลังจากพาทีมคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอา มาหมาดๆก็คือสองคนนี้ตกลงปลงใจร่วมงานกันได้อย่างไร แม้ทั้งสองคนจะทำงานคนละบทบาท แต่คนในวงการฟุตบอลต่างรู้ดีว่า ทั้งคู่ล้วนเป็นคนประเภทยอมหักไม่ยอมงอมีอีโก้สูง และไม่ชอบให้ใครมาตั้งข้อสงสัยในไอเดียของพวกเขา ตัวของเดลอเรนติสนั้นเข้ามาเป็นประธานสโมสรของนาโปลีในช่วงปี 2004 โดยจ่ายเงินทั้งหมดราวๆ 25 ล้านยูโร เพื่อเทคโอเวอร์ทีมโดยในช่วงเวลานั้น นาโปลีประสบปัญหาทางการเงินล้มละลาย ถูกปรับตกชั้นไปเล่นในเซเรียซี แม้เขาจะไม่ใช่คนฟุตบอลโดยกำเนิด เพราะเติบโตมากับธุรกิจภาพยนตร์แต่เดลอเรนติสก็เป็นคนประเภทที่ สั่งแล้วได้ดี มีความสามารถในการบริหารที่เก่งกาจเพราะเขาจ้างคนเก่งๆ ที่ถนัดงานนั้นจริงๆ เข้ามาทำงานเป็นแขนขา ให้ตนเองเสมออาทิการแต่งตั้ง ปีเอเปาโล มาริโนผู้อำนวยการกีฬาของอูดินเซ่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความตาแหลมหยิบนักเตะราคาถูกมาปั้นให้เล่นดีและขายได้ราคาหลายคน ประกอบกับกุนซือที่ทำทีมตามโจทย์ได้ดีจึงทำให้ นาโปลีกลับมาเล่นในเซเรียอาได้อีกครั้งในฤดูกาล 2007 ถึง 2008 จากนั้นนโยบายซื้อมาขายไปก็สำเร็จผล จนทีมกลับมาคว้าแชมป์เซเรียอาได้สำเร็จถึง2สมัยในปี 2023 และ 2025 ดังที่เราทราบกันในตอนนี้ แต่เหนือจากการบริหารที่ขึ้นชื่อ ก็คือเรื่องของการเอาแต่ใจและอีโก้ที่สูงปรีดไม่สนใครและเห็นความคิดตัวเองเป็นใหญ่เสมอ และฝีปากที่แซบสะบัดดาแหลกแขวะไม่ยั้ง ขณะที่ อันโตนิโอ คอนเต้ คนที่เดลอเรนติสดึงตัวมาทำงานด้วยนั้น ก็เป็นเฮดโค้ชที่เด็ดขาดในการทำงานของตัวเอง มีแนวทางไปสู่ความเป็นเลิศที่ชัดเจน และจะไม่ยอมให้ใครมาขัดขวางวิธีการทำงานของเขาง่ายๆ แม้จะเป็นคนที่ถูกเรียกว่าเจ้าของสโมสรก็ตาม เรื่องนี้คอนเต้เองก็เคยหักมาแล้วทั้ง โรมัน อับราโมวิช สมัยทำงานกับเชลซีที่เขาทำทีมได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในปี 2017 ก่อนจะโดนปลดในปีต่อมาทั้งที่คว้าแชมป์ FA คัพได้อีกถ้วย นอกจากนี้ยังปลุกอินเตอร์มิลานขึ้นจากหลุมด้วยการเป็นแชมป์กัลโช่เซเรียอาเมื่อปี 2021 แต่สุดท้ายพอเขารู้ว่าตัวเองจะไม่ได้รับการสนับสนุนเรื่องเงินในการเสริมทัพ เขาก็ไม่แคร์และเลือกจะออกทันที สดๆร้อนๆงานก่อนหน้านี้กับสเปอร์สคอนเต้ก็ให้สัมภาษณ์เชิงลบในเรื่องความทะเยอทะยาน จนสโมสรไม่สามารถพัฒนาต่อได้และสุดท้าย คอนเต้ก็ออกจนกระทั่งมารับงานที่นาโปลีในฤดูกาล 2024-25 นี้ นี่คือการร่วมงานกันของคนที่ต้องถูกเรียกว่า มวยถูกคู่คนดูถูกใจ และทุกคนต่างเฝ้ารอว่าอะไรจะเกิดขึ้นระหว่างสองคนนี้ เหตุผลที่เดลอเรนติสเลือกคอนเต้นั้นมีหลายประการ เรื่องแรกคือการการันตีความสำเร็จจากสิ่งที่คอนเต้เคยทำไว้เมื่อในอดีต เรียกได้ว่าเป็นของขึ้นห้างสำหรับโค้ชอิตาลีเชื่อใจในคุณภาพได้แน่นอน และประการที่สองก็คือ คาแรคเตอร์ลอเรนติสเลือกคอนเต้ก็เพราะเห็นว่าพวกเขาเป็นคนในแบบเดียวกัน นั่นคือมีความเป็นผู้นำเกลียดความพ่ายแพ้ และเป็นคนที่สามารถดึงศักยภาพนักเตะออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม จากนักเตะธรรมดาก็อาจจะกลายเป็นนักเตะที่ฟิตเปรียเล่นเข้าระบบ ทำให้ทีมเดินหน้าไปต่อได้โดยไม่ต้องทุ่มซื้อสตาร์แพงๆเสมอไป แม้ทั้งสองคนจะเป็นคนที่หัวแข็งขนาดไหน แต่นี่คือโลกแห่งมืออาชีพคอนเต้ได้รับค่าจ้างมหาศาลขณะที่เดลอเรนติสก็ได้ของขึ้นห้างที่อยากจะได้ดีนี้จึงเกิดขึ้น ทุกอย่างในช่วงแรกเป็นไปดังการฮันนีมูน เพราะคอนเต้ก็ได้นักเตะที่อยากจะได้มาเสริมทัพจริงๆ อเลซานโดร บวนจอโนกองหลังดีกรีทีมชาติอิตาลีชุดยูโร 2024 เดวิด เนเรสดีกรีทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ โรเมลู ลูกากูอดีตดาวซัลโวเซเรียอาสองสมัย และสองนักเตะชาวสกอตแลนด์อย่างสกอตแม็กโทมิเน่และบิลลี่กิลมัวร์ทั้งหมดเป็นเงินรวมกันราวๆ 150 ล้านยูโร เมื่อได้วัตถุดิบที่ต้องการคอนเต้ก็บันดาลผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมให้กับนาโปลีได้อย่างที่เห็น ฟุตบอลของนาโปลีมีคุณภาพที่สมดุลรุกรับอย่างยอดเยี่ยม นักเตะที่มีพร้อมใจกันเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมทุกคนตอบแทนด้วยผลงานที่คุ้มค่าราคาที่จ่ายไปจน นาโปลีจบปลายทางของซีซั่นได้อย่างยอดเยี่ยม แต่เรื่องราวระหว่างทางนี้สิที่น่าสนใจ เพราะนอกจากผลงานที่ยอดเยี่ยมแล้วสิ่งที่ควรกล่าวถึงคือ ความสัมพันธ์ของเดลอเรนติสและคอนเต้ก็มีความไม่เข้าใจกันมาโดยตลอด พวกเขาประคองกันไปถึงเส้นชัยได้อย่างไรนี่คือคำถามที่หลายคนอยากรู้ ผมเชื่อแบบนี้คุณเชื่อแบบนั้น แต่เราคือทีม ในฤดูกาล 2024-25 ความสัมพันธ์ระหว่างอันโตนิโอ คอนเต้และออเรลิโอ เดลอเรนติสมีความตึงเครียดและไม่ลงรอยกันในหลายประเด็นสำคัญ แม้คอนเต้จะพานาโปลีคว้าแชมป์เซเรียอาได้สำเร็จ แต่ความเห็นต่างในเรื่องการบริหารทีม ส่งผลให้อนาคตของเขากับสโมสรไม่แน่นอน ซึ่งข่าวนี้เริ่มหลุดออกมาตั้งแต่หลังเข้าสู่ปี 2025 เป็นต้นมา ความไม่พอใจเนื่องจากคอนเต้ทำทีมมาถึงกลางซีซั่นและพบว่าทีมจะต้องเสียขุนพลสำคัญอย่างควิชาควารัสเคลียให้กับ PSG เขาจึงต้องการเติมนักเตะตัวรุกเข้ามาเพิ่ม แต่กลับไม่ได้รับการตอบสนองที่ดีนักจากบอร์ดบริหารที่นำโดยเดลอเรนติสโดยคอนเต้แสดงความกังวลเกี่ยวกับขนาดและคุณภาพของทีม โดยระบุว่าหากนาโปลีต้องการแข่งขันในระดับสูงทั้งในประเทศและยุโรปจำเป็นต้องมีการเสริมทัพที่เหมาะสม เขาชี้ว่าทีมมีผู้เล่นเพียง 21 คน ซึ่งไม่เพียงพอสำหรับการรับมือกับโปรแกรมการแข่งขันที่หนักหน่วงแบบที่เดลอเรนติสตั้งเป้าว่าจะต้องคว้าทั้งแชมป์ลีกและทำผลงานให้ดีในยุโรปไปพร้อมๆกัน เรื่องนี้สร้างความรำคาญใจให้กับเดลอเรนติสระดับหนึ่งเพราะคอนเต้ก็เริ่มจะออกมาพูดบนหน้าสื่อบ่อยขึ้น โดยส่วนใหญ่เป็นการโยนหินถามทางใส่บอร์ดบริหารอยู่บ่อยๆอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีประเด็นสำคัญมากๆอีกหนึ่งเรื่อง ก็คือสไตล์การทำงานของเดลอเรนติสคือการเข้าถึงทีมงานสตาฟโค้ชและนักเตะได้เสมอในฐานะประธานพูดให้เข้าใจง่ายก็คือ เป็นประธานสโมสรที่ขอมีบทบาทในทีมอาจถึงขั้นล้วงลูกบ้างอะไรบ้าง โดยเรื่องนี้เขาก็เคยทำในยุคก่อนๆเสมอมา โค้ชคนอื่นอาจจะยอม แต่คอนเต้ไม่ยอม เพราะคอนเต้ยืนยันแน่ชัดว่าเขาต้องการอิสระในการบริหารทีมอย่างเต็มที่ และบังเอิญว่าเดลอเรนติสก็ไม่ยอมเหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างตั้งใจขัดคำขอกันอย่างตรงไปตรงมาอย่างชัดเจน โดยเดลอเรนติสมักจะเข้ามาแทรกแซงการทำงานของโค้ช เช่นการเข้าห้องแต่งตัวก่อนและระหว่างการแข่งขัน ซึ่งเป็นสิ่งที่คอนเต้ไม่ยอมรับและมองว่าเป็นการละเมิดขอบเขตของโค้ช สามเรื่องนี้นำมาสู่ปัญหาของการสื่อสารและการให้ความเคารพซึ่งกันและกัน คอนเต้รู้สึกว่าความพยายามของเขาในการพัฒนาทีมไม่ได้รับการยอมรับอย่างเพียงพอ และเขาต้องการความเคารพจากผู้บริหารสโมสร ในขณะที่เดลอเรนติสไม่พอใจที่คอนเต้ออกมาแสดงความเห็นในช่วงเวลาที่ทีมกำลังแข่งขันอย่างเข้มข้น โดยมองว่าเป็นการสร้างความไม่สงบภายในทีม อย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้องยอมรับทั้งคู่ตรงๆ ก็คือพวกเขาเข้าสู่สภาวะ The Show Must Go On ได้อย่างยอดเยี่ยมแม้คอนเต้จะบ่นกับสื่อหรือพาดพิงแค่ไหน แต่เมื่อเขานำทีมลงแข่งขันทีมของเขาสามารถทำทุกอย่างที่บอร์ดบริหารร้องขอได้ทั้งหมด ทั้งฟุตบอลที่มีความฟิตและตรงกับแนวทางการเล่นในฟุตบอลสมัยใหม่ ทีมมีความห้าวหาญมีคาแรคเตอร์ที่ดี และที่สำคัญที่สุดคือได้ผลการแข่งขันที่ต้องการเสมอ สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดทำให้เดลอเรนติสเริ่มลดความบาดหมางลงบ้างเพราะคอนเต้เป็นโค้ชที่ทำได้จริงตามที่พูดปกติแล้ว เดลอเรนติสจะจกยับใส่กุนซือทันทีหากเขาไม่พอใจ แต่กับคอนเต้ที่ทำทีมได้ตรงตาม brief ทุกจุด เดลอเรนติสถึงกับกล่าวคำชมบ่อยครั้ง แม้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่อาจจะไม่ลงรอยกันนัก แต่สุดท้ายเดลอเรนติสก็ยอมอ่อนข้อที่สุดเท่าที่จะทำได้ เช่นแม้เขาจะไม่ทุ่มเงินซื้ออเลฮานโดร กานาโชจากแมนยูไนเต็ดแบบที่คอนเต้อยากได้แต่เมื่อคอนเต้พาทีมเกาะจ่าฝูงและหัวตารางอยู่นาน เดลอเรนติสก็เสริมทัพให้กับคอนเต้ด้วยนักเตะที่อาจจะไม่ได้ดังมากนักอย่าง ฟิลิปบินลิงจากบอร์นมัธและโนอาโอคาฟอร์ตัวรุกจากเอซีมิลาน เรียกได้ว่าแม้ในเชิงคุณภาพอาจจะได้ไม่ตรงใจ แต่ในเชิงของจำนวนนับหรือขุมกำลังเชิงรุก ก็ทำให้คอนเต้ได้มีนักเตะให้ใช้งานมากขึ้น แม้จะรู้ทั้งรู้ว่าความขัดแย้งนี้จะนำไปสู่ตอนจบที่เป็นอื่นไม่ได้นอกจากการแยกทางกันระหว่าง นาโปลีและคอนเต้ แต่สิ่งที่ต้องยอมรับก็คือทั้งประธานสโมสร และเฮดโค้ชของทัพอสุราเลือกความเป็นทีมนำหน้าก่อนเสมอ ไม่มีการเล่นสงครามประสาทไม่รบกันบนสื่อและหลายครั้งต่างฝ่ายก็มีคำชมให้กันและกัน ซึ่งแน่นอนว่ามันช่วยซ่อมแซมทำให้บรรยากาศในทีมดีขึ้นได้ และมีส่วนในการชูถ้วยแชมป์สกูเดตโตประจำฤดูกาลนี้ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว